รู้ที่ดีแล้วแต่ละคนยังต้องมีจิตใจที่มั่นคงในความสุจริตและมุ่งมั่นต่อความสำเร็จเป็นรากฐานรองรับกับต้องอาศัยกุศโลบายหรือวิธีการอันแยบคายในการประพฤติปฏิบัติเข้าประกอบอีกหลายประการประการแรกประการที่สองประการที่สามรายละเอียดอยู่ใน หนังสือเล่มนี้ค่ะตามรอยพระยุคลบาทดีมากๆจริงๆเมื่อสักครู่ที่ดิฉันได้อ่านนั้นเป็นพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่ข้าราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พระบรมราโชวาทของพระองค์ท่านทันสมัยตลอดเวลาท่านผู้ชมอยากได้หนังสือเล่มนี้เป็นการรวบรวมพระบรมราโชวาทนะคะพระราชดำรัสในโอกาสงานต่างๆแล้วก็มีจรรยาบรรณของข้าราชการสรุปคุณธรรมจรรยาบรรณต่อตนเองและแถมมีที่ว่างไว้ให้ใส่ชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์อยู่ด้วยด้านหลังนี่นะคะ รับแจกฟรีได้ค่ะถ้าท่านผู้ชมไปร่วมงานเปิดกรุสิ่งพิมพ์สยามใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับได้ปฏิทินอีกด้วย
ได้ปฏิทินอีกด้วยนอกจากจะได้หนังสือตามรอยพระยุคลบาทแล้วนะคะยังมีปฏิทินเป็นพระฉายาลักษณ์อันนี้เป็นพระฉายาลักษณ์ใช่ไหมคะอาจารย์คะพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน
ครับ
รู้สึกจะมี
สมเด็จ
สมเด็จพระเทพ
ครับกับพระบรม
มีพระบรมด้วยมีพระราชินีนาถด้วย
เมื่อทรงทรงทรงพระเยาว์
ค่ะเป็นภาพที่น่ารักมากของครอบครัวนะคะ เป็นปฏิทิน แบบพกพาใส่กระเป๋าสตางค์ได้ ของปี สองพัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ยังมีไปรษณียบัตรที่บอกแล้วว่าชีวิตนี้เราจะทำอะไรเพื่อ ในหลวงของเราด้วยสามสิ่งนี้ท่านผู้ชมจะได้รับไป อ่ะ ชมอันนี้นะคะ สามสิ่งนี้ได้รับไปในการเข้าไปชม
ครับ
งาน
ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
มหาวิทยาลัยรามคำแหงอาจารย์จัดแล้ววันนี้ไปรับได้จนถึงวันที่หลังวันที่ห้า
วันที่ห้าครับไปถึงวันที่ห้าครับ
ธันวาคม นะคะจะมีการจัดงานทีนี้เมื่อสักครู่นี้อาจารย์คุยเอาไว้ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงท่านอาจารย์รังสรรค์คุยเอาไว้บอกว่าจะมีการจัดงานเปิดกรุใหญ่เลยล่ะเป็นเกิดเปิดกรุสิ่งพิมพ์สยามก็หมายความว่าสิ่งพิมพ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับ ครับ
นะคะอาจารย์บอกว่าไม่ยอมบอกว่าในกรุมีอะไรบ้างจะไปยกกรุมาเปิดให้ดูเอง
ครับ
ในรายการเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีคนที่นำกรุของท่านทั้งหลายนะคะมาเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะตัวอย่างเล็กน้อยเท่านั้นเองสำหรับในงานครั้งนี้ว่ามีอะไรที่เป็นสมบัติล้ำค่าของแผ่นดินที่จะถูกนำมาแสดงในงานเปิดกรุสิ่งพิมพ์สยามครั้งนี้บ้างนะคะขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญที่ฉันเพิ่มมาอีกสองท่านท่านแรกท่านเป็นนักสะสมเหมือนกันก็จะนำ สิ่งของที่มีค่าสมบัติที่มีค่าไปแสดงในงานนี้ด้วยพันเอกสมชายหอมจิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะท่านเป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจริงๆแล้วท่านก็มีกรุของท่านเองเหมือนกันนะคะที่จะนำมาร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วยก็คือคุณจิตรกรตั้งตรงจิตสวัสดีค่ะทั้งสองท่านนี้เป็นนักสะสม ถูกไหมคะ
ครับผม
สะสมอะไรคะท่านผู้พัน
ของผมหลายอย่างด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
สิ่งพิมพ์ พวกภาพต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็แผ่นเสียง ตั้งแต่ยุครัชกาลที่ห้าถึงปัจจุบันนะฮะ
ยุครัชกาลที่ห้าถึงปัจจุบันอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้สะสมต้องเกี่ยวข้องกับพระเจ้าแผ่นดินของเราด้วยหรือเปล่าคะ
ต้องเกี่ยวข้องด้วยครับ
อืม
อ่าก็ก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่รวมๆกันนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่บันดาลใจที่ทำให้เกิดสะสมเนี่ยก็เกิดขึ้นจากว่า วันหนึ่งตอนผมรับราชการอยู่ที่ กองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ไปอ่านหนังสือ อ ของท่านขุนวิจิตรมาตราท่านแต่ง เพลงและหนังแปดสิบปีชีวิตของข้าพเจ้าอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
ก็ไปอ่านก็เกิดประทับใจว่าเอ๊ะบุคคลคนนี้ทำไมถึงเก่งเหลือเกินแต่งเพลงได้
ค่ะ ค่ะ
สร้างภาพยนตร์เขียนเรื่อง สารพัดอย่างนะ ก็มีความประทับใจก็ คิดจะไปเกิดการสะสมขึ้นมา
ค่ะ
ก็ไปได้แผ่นเสียงมาจำนวนมากเลยนะ
ค่ะ
จากห้างกมลสุโกศลเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ อันนั้นเป็นเป็นแหล่งที่มีมากที่สุดจำนวนสองหมื่น
ค่ะ
กว่าแผ่นนะ
โอ้โห
นะแต่แล้วเราก็ นำมาเรียบเรียงเอามาเก็บมาลงหลักฐานต่างๆ แผ่นเสียงแต่ละตรามียี่ห้ออะไรบ้างจำนวนแต่ละ ตรานี่มีจำนวนกี่แผ่นใครร้อง อะไรอะไรเนี่ยต้องบันทึกให้เสร็จ
ค่ะ
ลงใน ลงในสูตรให้หมด
ค่ะ
เรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มันมีมากก็ทำให้ ให้ให้รู้ว่า เราต้องเป็นหนึ่งในใน ประเทศเทศเทศเราเนี่ยประเทศไทยนี่นะว่าต้องเป็นอันดับหนึ่งแล้วว่า
ค่ะ เขาบอกเมื่อก่อนเขามีหนึ่งในตองอูเขานี่เป็นหนึ่งกรุงรัตนโกสินทร์
หนึ่งครับเพราะไม่มีใครที่สามารถจะทำอย่างนี้ได้นะ
ค่ะ
เราก็รักในเรื่องการแสดงที่ผมสนใจเนี่ย เมื่อสนใจเรื่องเพลงนี่นะก็ต้องไปสนใจเรื่อง ภาพยนตร์ต้องไปอ่านอ่านหาข้อมูลต่างๆภาพยนตร์พวก
ค่ะ
พวกละครพวกต่างๆนี่นะฮะเข้ามา
ค่ะ
บันทึกเหตุการณ์ต่างๆไว้ ทุกคนศิลปินทุกคนมีอยู่ในในนี้หมดเลยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
หน้าตาของหนังสือเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าหน้าตานะ
โอ้โห
ที่เก็บรวบรวมมานะตั้งแต่รัชกาลที่ห้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะยุคแรกของรัชกาลที่ห้าเนี่ยมันมีอยู่มากนะฮะ ศิลปินดังๆสมัยนั้นเพลงไทยสากลยังไม่เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ก็มีเพลงไทยเดิมเพลงพื้นบ้าน
ค่ะ
เพลงลำตัดเพลงทรงเครื่องครับ
เก็บยังไงผู้พันเก็บเป็นแผ่นนี่เหรอคะแผ่นเสียงนี่เหรอเขามีแล้วสมัยนั้น
เก็บเป็นแผ่นฮะเป็นแผ่นฮะ มีแล้วฮะ
อ๋อ
มันยุคเดียวกับประเทศอเมริกาเขา มามีคนที่ผลิตใน
ค่ะ
เรื่องเครื่องแผ่นเสียงนี้ได้นะและเมืองไทยนี่กับตรงสมัยรัชกาลที่ห้าประมาณปีพศสองพันห้าร้อย
เออ
สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม
อุ้ยเด็กสมัยนี้ไม่เคยเห็นนะคะแผ่นเสียงเดี๋ยวนี้ซีดี
ไม่รู้จักครับ ฮะ
ซีดี
เน้นเน้นซีดีอย่างเดียวเลย
ฮะรุ่น ในรุ่นเนี่ยผมถึงเก็บว่าอันนี้ไว้อวดกับคนรุ่นหลังให้ได้
ค่ะ
มีประสบการณ์ได้อยากได้รู้ได้เห็นได้
เอากรุเอากรุมาด้วยหรือเปล่าคะเอากรุมาด้วยไหมเอามานิดหน่อย
หากลบมาดูครับ เอามานิดหน่อย
<laughs> เอามานิดหน่อยไหนไหนลองแสดงให้ดูสักนิดหนึ่งนะคะที่ผู้พันนำมาแสดงเป็น
อ่า รูปแบบนี้
เป็นของเก่าขนาดไหนยังไงบ้าง
อ่าเป็นแบบแบบแบบนี้
แบบนี้ที่ที่ที่โชว์นี่แผ่นเสียงตรา
ตาย
กระต่ายโอ้โหดิฉันก็ไม่เคยเห็นแผ่นเสียงตรากระต่าย
ครับ ของตองชวนรู้สึกจะเป็นยุคแรกนะพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบเก้านะ
สองสี่แปดเก้า
แปดเก้าถึงเก้าสิบเก้าอีกก็สองสามเนี่ยเพลงในหลวงส่วนมากจะเป็นเพลงของ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า
ค่ะ
จักรพันธ์เพ็ญสิริ
อ๋อค่ะ
เป็นผู้ ประพันธ์คำร้องนะ
ค่ะ
นิพนธ์นิพนธ์คำร้องนะ
ค่ะยังเปิดใช้ฟังได้อยู่ไหมคะ
ได้ครับนี่แผ่นนี้สภาพใหม่เอี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใหม่เอี่ยมมากเลย
ยังไม่เคย ถูกเข็มเลยนะ สภาพที่เก็บนี่ต้องเก็บร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้น
อ๋อ ค่ะเป็นเพลงอะไรคะเพลง
นะ อันนี้ Falling Rain
อัลบั้มนี้โคลัมบี
นะ Falling Rain ก็
อ๋อ Falling Rain ค่ะ
มีแสงเทียนมีแล้วยุคแรกๆทั้งหมดเลยฮะ
จะเป็นเพลงพระราชนิพนธ์
เพลงพระราชนิพนธ์ทั้งหมดเลยนะ
อ๋อตายแล้วดีจังแหมอยากฟัง
เก็บครบชุดทุกอย่างแม้กระทั่งเป็นร้องเพลงก็ต้องเก็บ
เป็นแบบ
อ่าที่เขามาทำ
ถ้าเขาภาษาอังกฤษเขาเรียกเวอร์ชั่นสมัยโบราณเลยใช่ไหมคะ
ครับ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 
แรกๆเลยเออเอามาแสดงอันนี้ก็เป็นแผ่นแผ่นแผ่นไหนเป็นแผ่นแรกที่
อ่า แสงเทียนฮะเพลงแสงเทียน
ที่ ผู้พัน อันนี้เป็นเพลงแสงเทียนเหรอคะ
อ่าแล้วมาเพลงยามเย็นแล้วก็เพลง
เออ
Falling Rain เนี่ยสายฝนนะครับ
ค่ะ ค่ะอุ้ยตายแล้วแผ่นเก่าจริงๆขอยังไม่กลัวทำเสียนะคะนี่นะคะมีมีตาอยู่ข้างหลังแผ่นเสียงตรากระต่ายอู้แต่ใหม่มากเลยนี่เพลงเทวาพาคู่ฝันจังหวัด
อ่า นะครับครับ ครับ
จังหวะจังหวะสโล
ครับ
มันธนาโมโมรากุลขับร้องค่ะ ได้พระได้รับพระบรมราชานุญาตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล ทรงพระราชนิพนธ์นี่
ครับ
ทีแปดสองหนึ่งห้าเลขมี
ครับครับมาต้องต้องเรียงมาเลย
หมายเลขต้นๆเลยนะคะเนี่ย
อันนี้ ถุงโตที่ชวนเขาจะทำนี่เป็นสีขององค์ท่านนะท่านเกิดวันจันทร์ก็ต้องเป็นสีเหลืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอุ้ยกลัวทำเสียอ่าแบบนี่เป็นส่วนหนึ่งมีอีกไหมคะ
มีจะสองก็คีล้ายๆกันนี่
ม มีคล้ายๆกันนี้
แต่ว่าอสมาแดงมันมันนำมาแสดง
ค่ะของอส
ตราตราอสเลยนะมีจำนวนมาก
ค่ะ นี่แล้วแล้วแล้วผู้พันนำไปแสดงผู้พันมีเขียนอธิบายแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นที่มาที่ไปด้วยไหมคะ
ก็ ก็มันก็มีมีหนังสืออยู่